อ่ะหนุ่มๆคะวันนี้มาร่วมงาน Oppo เป็นยังไงบ้างบนเวทีเมื่อกี้ทำอะไรกันบ้างครับลูก
อ่ะ อ่ะวันวันนี้มาร่วมงาน Oppo ค่ะ
ก็วันนี้พวกเราได้มาเดินชมแบบอ่า feel แบบนิทรรศการแล้วกันครับของ Oppo แล้วก็ได้มาร่วมทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆกิจกรรมพิเศษกับพี่ยาย่าด้วยครับแล้วก็ได้พามาเดินไลฟ์เดินแบบพาแฟนคลับทางบ้านเดินชมงานนี้ครับ
ใช่ มีถ่ายรูปแล้วก็ทำพวงกุญแจที่ห้อยโทรศัพท์
ครับ
แล้วก็มาดูงานพิพิธภัณฑ์เป็น exhibition ของโมเน่ครับใช่
เมื่อกี้ทำเวิร์กช็อป
เออ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ละคนคือเขาให้เราทำเป็นเวิร์กช็อปเกี่ยวกับอะไรคะ เป็นวาดหรือเป็นอะไร
อ๋อเขา
ออกแบบอะไร
feel แบบตกแต่งอ่าเหมือนกับที่ห้อยโทรศัพท์อะครับอ่าเป็นแบบติดติดไว้กับโทรศัพท์พวงกุญแจอะไรอย่างนี้แล้วก็
พวงกุญแจ
เออ
แล้วแต่แต่ละคนเลยว่าจะออกแบบกันยังไงครับผมแล้วก็จะมี
มีทั้งแบบว่าห้อยข้อมือเอ้ยห้อยข้อมือห้อยข้อมือห้อยข้อมือ
เฮ้ยข้อมูลเออ
ห้อยคอ
กับกับห้อยคอ
อ่า
สามารถแบบว่าเอาเกี่ยวเกี่ยวได้หมดเลย มันก็จะแบบตกแต่งเป็นดอกไม้เป็นอะไรน่ารักน่ารักห้อยโทรศัพท์ได้ครับ
ตามสไตล์แต่ละคนไปดอกไม้
ใช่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 
ใช่
อ่ะแล้วได้ทดลองใช้แล้วเป็นยังไงบ้างฮะ
ชอบชอบชอบเลยชอบ
อุ้ยพร้อมเลยอ่ะเหมือนตั้งใจเตรียม
เดี๋ยวเราหยิบต้องหยิบก่อนนะครับต้องหยิบก่อน
เออ
นี่
วายลูกค้ารักแล้ว
ก็
โอ้
ก็จริงเครื่องเครื่องเครื่องสวยมากเครื่องสวย
มีเออถ่ายรูปหน้ากล้องหน้าได้ด้วย
ใช่
มากแบบว่าน่ารักกระทัดรัด
เออ
เอาทุกคนมี คนละสีด้วยนะ
ใช่มีมีสามสีครับ
มีสามสี
มีสีสีดำนี่สีแรกสีดำ
สีดำ
อ่า
แล้วก็
ฟู
สีชมพูอ่าแล้วก็
ทองแล้วก็โก
สีทอง
ครับผม
สีโกล
บอกคุณสมบัติที่เราชอบตัว Oppo หน่อยฮะ
ครับ
ครับ
ก็กล้องครับ อันนี้ความพิเศษก็คือกล้องต่างจาก เอ็น สอง คือจะมีทั้งหมด สาม กล้อง มีกล้องที่แบบเป็นกล้อง Portrait แล้วก็กล้อง Ultra Wide ก็คือพวกเราเนี่ยคนเยอะ สิบสอง คน
ใช่
เวลาถ่ายเนี่ยมันก็อาจจะไม่ไม่เต็มเฟรมไม่เต็มเฟรม
เซลฟี่เนี่ย
อืม
แต่พอเราใช้กล้อง wide ปุ๊บเนี่ยมันก็จะขยายให้เห็นแบบทั้งสิบสอง คนได้ พอพอเราคนเยอะครับก็แบบว่ากล้องก็กระทัดรัดตัดเราทำให้เราสามารถถ่ายกับทุกๆคนครบได้
อ๋อ
แล้วก็กล้อง portrait ของรุ่นนี้สามารถซูมได้ด้วย
อ่า ใช่
ซูมกี่เท่าคะ
นะฮะ
ซูมกี่เท่าคะ
ตามใจเราอยากเลยครับอ่าคือแบบอยากซูมแบบ
อ่าซูมได้เยอะเลย
ใช่ขนาดไหนซูมได้หมดเลย แล้วก็เวลาถ่ายเนี่ยมันสามารถแบบว่า เวลาเราถ่ายแบบกล้องหลังเนี่ย
เออ
เราไม่สามารถเห็นเราข้างหลังได้ แต่อันนี้เราสามารถกดปรับให้มันเห็นเราข้างหลังได้
สามารถเห็นได้
ใช่
ว้ายครั้งแรกของโลกเออ
ก็คือเหมือนเป็นกระจกอีกทีนึงใช่
เซลฟี่แต่แบบใช้กล้องหลังถ่าย
เป็นเซลฟี่
อ่
นี้
กล้องหลังครับก็ทำให้ยิ่งภาพชัดยิ่งขึ้นก็ยิ่งดี
า ไม่เมื่อยมือด้วยครับเพราะว่าพับไปถ่ายไป พับไปถ่ายไปก็คือแบบเล็กไม่ไม่ไม่ต้องกลัวร่วงเลยครับ
เออ
กดแล้วก็ถ่ายได้เลย
นี่เออ
เอ้ยไม่ได้กดตรง กดตรงนี้กดตรงนี้
ได้แบบกดกดตรงปุ่มอ่าเพิ่มเสียงลดเสียง
เออไทยอ่านทิปมาคนเดียวเหรอเนี่ย
ไปเรื่อยแล้ว
เอออ่ะฝากฝากฝาก
ครับ
ฝากค่ะ
ฝากเลยค่ะฝากเลย
ฝาก
ฝากฝากโทรศัพท์หรือฝากพวกผม
ฝากฝากโทรศัพท์
ฝากอันนี้ฝากอันนี้ฝากอันนี้ฝากฝากสินค้าก่อน
อ๋อ
ถ้าเกิดใครที่สนใจนะครับก็สามารถ จับไปสั่งซื้อจับจองก็ได้อ่า
จับจองอ่า มีทั้งหมดสามสีนะครับ
ใช่
เออ
Beautiful
อ่าโอเค
ครับ
อ่ะผลงานพวกเราบ้าง
ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่จบโปรเจกต์จบรายการมาเป็นครั้งแรกที่ออกงานพร้อมกันสิบสองคนเป็นไงบ้าง
อืมถ้าเกิด
วุ่นวายไหมฮะ
เออ
เอาจริงสิบสองคนเนี่ยก็สำหรับผมก็วุ่นวายนิดนึงนะครับแต่ว่าอ่าพวกเราก็ค่อยๆพัฒนาแล้วก็เวลาไปออกงานในครั้งหน้าเนี่ยพวกเราก็พยายามเรียนรู้ที่จะทำให้มันเป็นระเบียบเป็นการเป็น
อ่า
อ่า
งานไม่เละเทะมากขึ้นครับผมใช่ตอนนี้ตอนนี้ถือว่าดีขึ้นมากแล้ว
เออ ตอนนี้ใคร
พื้นที่มัน
แบบเข้าร่องเข้ารอยสุดแล้วลูกที่แบบเป็นเป็นที่พึ่งพาของเพื่อนๆในวงเราได้อ่ะ
ใช่
มีหาก่อนนะครับนึงนะ
โอ้โห นี่นี่
อ๋ออ๋อ
นี่คนนี้
มีไหม
นี่นะครับ
คนนี้
เออนี่เลย
พี่โตสุดเรานะครับ
นี่ตัวสุด
อ่ายังไงฮะ เป็นเป็นผู้นำวงเลยเหรอครับ
ยังไง
เอ่อ เรียกว่าพี่ใหญ่ไปก่อนแล้วกันครับ
อ่าพี่ใหญ่เลย
เออ
อ่า
เป็นไงบ้าง
อลันหนักใจนะฮะการดูแลอีกสิบเอ็ดคน
ค่อยๆพี่ละค่อยๆค่อย
<laughs> คือผม ทุกคนตั้งใจกันมากๆครับ
อืม
พวกเราทั้งสองคนก็ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวอย่างหนัก
อ่า อ่า
มากๆสำหรับการเดบิวต์ของพวกเราครับ
เออ
อ่า
อลันตอบคำถามพี่ยังเมื่อกี้
อ๋อ
อลันหนักใจไหม
หนักหนักใจไหมครับ
ใจไหม
เออ เอาตามตรงไปเลยตาม
ไม่หรอกไม่
สบาย
ตามใจ
หรอก
มาก
เรา
ๆไม่หรอก
รู้สึกรู้สึก
สนุก
รู้สึก
เออ
รู้สึก
นี่มองตาผม
รู้สึกเบาใจครับเบาใจ
มองใครแล้วไม่หนักใจบ้าง
อ่า
เออ
เบาใจอ๋อโล่งใจ
ใจลอยไปเลย
คือผมผมมองว่าแบบออกงาน
โล่งใจ
สิบสอง คนเหมือนเราไปทัศนทัศนศึกษากัน
อ่าตอนนั้นศึกษา
มันสนุกสนุกครับสนุก
อ่า
ต้องเตรียมกันยังไงครับเวลาจะออกงานพร้อมกันทั้งสิบสองคนเนี่ย
ฮะ
ต้องเตรียมตัวกันมายังไงครับต้องต้องออกพร้อมกันสิบสองคน
เตรียมตัวก็ตื่นนอนอาบน้ำแปรงฟันแล้วก็มากันทุกวัน
แล้วก็ออกจากบ้านด้วยเนาะ
ได้ออก
ต้อง
ใช่ใช่
จากบ้านเรียบร้อยครับ
มีสติครับต้องมีสติด้วยตอน
ใช่
ได้นี่
เมื่อกี้พูดมาแล้วเรื่องเรื่องเดบิวต์
อืม
อ่าตอนนี้เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วฮะหลายคนรออยู่ว่าตั้งแต่จบรายการมาเนี่ย
รอเพลงเดี๋ยวเขาบอกสองเดือนแล้วใช่ไหมรายการจบสองเดือนแล้ว
นานมากแล้วยังไม่เริ่มสักทีเลย
ใช่ครับ
แต่ยังไม่มีผลงาน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เมื่อไหร่ฮะ
ใกล้แล้วนิดเดียวใกล้
ภายในปี
อีกนิด
แล้วครับ
นี้ครับ
นึงครับ
ได้
ภายในปีนี้ภายในปี
รอ
ภายในปีนี้ครับ
นี้
ปีนี้
ใช่ภายในปีนี้
ใช่ครับ
ขอให้ทุกคน
ก็ใกล้สิ้นปีแล้วเหมือนกัน
ใช่อันนี้กดดันใครหรือเปล่า
อ๋อไม่ครับจริงๆพวกผมก็
ทำไปแล้วเหรอทำงานไปแล้วเหรอหรือยังไงฮะ
พวกผมก็
อยู่ใน process
อยู่ในแผน
อยู่ใน process ใน
อยู่ใน process
อยู่ในแผน
การทำงานอยู่
กระบวนการ
เออ
ใช่
เรา ทุกอย่างก็กำลังไปไปตามแผนครับไม่ต้องห่วงครับ
มีมีกี่แผนอาจจะเป็นตามแผนมีกี่แผนทั้งหมด
มีตอนนี้มีแค่มีแค่แผนเดียวเลยครับ
อืม
อ่าเอาเอาขั้น
เฮ้ย
เออ
ตอนเบื้องต้นก่อนได้ชื่อวงเราหรือยังอ่ะ
เออ
อันนี้ได้ได้แล้วครับได้ชื่อวงแล้วครับ
ได้แล้ว
อ่ายังไงฮะบอกชื่อวงคือ
ใช่ครับ
ได้ชื่อวงแล้วแต่ไม่บอกครับผมเพราะว่าให้ทุก
แล้ว
เออ
คนรอดูเอาเองครับผม
อ่า
ได้มันมันอยู่ใน
มันมีโซเชียลมันมีโซเชียลที่หลุดออกมาแล้วพี่ยงไปแบบติดตามด้วยแล้วคนก็เลยคาดเดาว่าเอ้ยอันนี้หรือเปล่า
อ๋อ
อ่านั้นอันนั้น
เอาแล้วไง
อ๋อแปลว่าอะไร
อ่าบอกบอกว่าไง
เอาแล้วไง
เราเราเราเคยคุยกันมาแล้วเนาะ
เขาให้พูดว่าอะไรอ่ะตอบเลย
เราพูดอะไร
จริงๆจริงๆมันไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อวงด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยเหรอ
ใช่
ผมผมคิดว่าแบบเรื่องเนี้ยปล่อยให้แบบแฟนคลับเขาไปตีความกันเองครับสนุกสนุกดีกว่า
มีหลอกเหรอ
ใช่ใช่
ตีความอีกแล้วเหรอ
แต่ว่า
ตีความตีความ
ตีความอีกแล้วเหรอ
จะได้สนุกสนุก
ใช่
มี
อันนี้
ใช่
คำใบ้บ้างไหมสำหรับการไปตีความมีคำใบ้บ้างไหมถ้าชื่อวงต้องนึกถึงอะไรอะไรอย่างเงี้ย
คือหมายความว่าวง มีตัวเลขไหมคะชื่อวง
อ๋อถ้าเกิดที่แฟนคลับตีความอยู่ตอนนี้ก็แบบเห็นบอกว่าเอ้ยอะไรนะชื่อไอจีมันคือ test ไนน์ วัน โฟร์ ใช่ไหมเราก็
เออ
ใช่
คิดว่าเฮ้ยมันมีตัวเลขหรือเปล่าหรือว่าแบบเอ้ยมันเป็นยังไงหลายคนเขาก็ทักมาถามแบบเออแท็กมาถามใน story
เออ
พวกเราก็ตอบกันปัดๆไปเอ้ยมีนะไม่มีนะอะไรอย่างงี้ไป
เออ มันใกล้เคียงไหมคะที่เขาเดาๆกันอ่ะ
เออ
ใกล้ไหมครับเพื่อนใกล้ไหมครับ
ใกล้หรือเปล่าไม่
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
ใกล้ไหมครับเพื่อน
ไม่รู้ไม่รู้ว่าใกล้ของแต่ละคนมันมันเป็นแบบไหน
เออ
อ่าของแต่ละผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เลย
เพราะผมไม่รู้จริงว่ามันใกล้ไหมเพราะว่าเพราะอะไรดี
เออคือพวกพี่จะมาล้วงความลับจากพวกผมก็จะยากหน่อยครับ
ยังไม่รู้ชื่อวง เออแต่จริงๆพวกเราคือสิบสองคนรู้ชื่อวงแล้วถูกไหม
ครับผม
อ่า
เออชื่อวงเป็นเป็นภาษาอังกฤษหรือยังไงฮะหรือว่าเป็นเกี่ยวกับตัวเลข
อ่านะ
อ่า
เอาแล้ว
แคนเป็นได้หมดรูปแบบเลยครับผม
ใช่เราเราจะใช้ภาษา
เป็นภาษาอะไร
ปกติเราเชื่อพวกตัวเลขเรื่องอะไรอย่างงี้ไหมเราชอบไหม
อ๋อถ้าเกิดตัวเลขก็มีอยู่ใช่พี่ยง
พี่ยงเชื่อครับพี่ยงชอบเจ็ดแปดเก้าอย่างเงี้ยก็พี่ยงเป็นคนตั้ง
แต่ว่าก็แล้วแต่อารมณ์แกด้วย
มีตัวเลข
อ่ะถ้าพี่ยงชอบก็แสดงว่าวงพวกเรามันก็ต้องมีตัวเลข
นี่ก็อาจจะมี
ก็อาจจะมีหรือ
ไม่แน่ใจหรือเปล่า
ก็ได้เหมือนกัน เป็นไปได้เป็นไปได้เหมือนกัน
รู้สึกว่าคนดูน่าจะเริ่มแบบ
เริ่ม
พวกนี้มัน
เริ่มเริ่มหงุดหงิดกับเราแล้ว
เริ่มหงุดหงิดเป็นอะไร
เด็กเด็กเด็กพวกนี้มัน
อยากให้ชื่อวงชื่อว่าอะไรอ่ะ
ชื่อ
ผมผมรู้สึกว่าพี่พี่พี่เริ่มแบบเริ่มเริ่มแล้ว
ค่อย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 
เรื่อยๆชื่อวงเราชื่อว่าอะไรอ่ะเราอยากให้ชื่ออะไรในความในความอยากของเรา
ต้องถามคนดูดีกว่าว่าอยาก
อ่า
แต่แต่จริงถ้าเกิดพวกพวกเราเคยคุยกันแบบอยากให้มันชื่อว่าอะไรอยากให้มันดูเรียบเรียบๆแต่ว่าเข้าถึงง่าย
เข้าถึงง่าย
ใช่
อยากให้แบบเข้าถึงให้ให้เป็นพวกเรา
เฮ้ย
ไม่ไม่อันนี้
เฮ้ยเริ่มเริ่มเริ่ม
เฮ้ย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 
อันนี้คือเราอันนี้อันนี้คือเราสุดๆแล้ว
เอาพี่ปล่อยไหนมา
แต่แค่อยากบอกให้ทุกคนรู้ว่าพวกเรากำลังแบบว่าฝึกซ้อมกันอยู่แล้วก็อีกไม่นานนะครับอยากให้ทุกคนรออีกแป๊บเดียว ไม่ไม่ได้หายไปไหนไม่ได้หายไปไหนอยู่อยู่อยู่นี่แหละอยู่กรุงเทพนี่แหละอยู่กรุงเทพ
อยู่ตลอด
อยู่กรุงเทพ
ระหว่างระหว่างเพลงกับชื่อวงจะปล่อยอันไหนออกมาก่อน
เฮ้ย
งั้นงั้นผมผมขอบอกงี้แล้วกันครับว่าผมพวกพวกผมไม่ให้ทุกคนรอแบบทีเดียวมาหมดเลยหรอกครับแบบเราเราจะมี
กระบวนการ
ที่มันจะมามาทีละนิดครับไม่ได้ไม่ได้มาทุกอย่างภายในวันเดียวแน่นอน
มี teaser ก่อนแบบเพิ่มความ
ก็เป็นไปได้เหมือนกันครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรจะมาบ้าง
ใช่
อาจจะปล่อยมาครึ่งเพลงแล้วหายไปเลย
ตอนนี้พวกผมก็ยังไม่รู้
ไม่ไม่ไม่
ตื่นเต้นไป
เอาจริงเรื่องวันปล่อยก็ยัง
ไม่รู้เลยยังไม่รู้เลย
ใช่พวกเราก็ยังไม่รู้ขนาดนั้นว่า
เอาเหรอจริงเหรอ
งั้นแสดงว่าเสร็จแล้ว แต่รอวันปล่อยเพลงเดบิวต์
ยังว่ายังอยู่อ่ะอ่ะอันนี้บอกเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้แต่ว่าความจริงวันเนี้ยเมื่อเช้าอ่ะผมกับพี่จินไปไปถ่ายงานให้แบบของบริษัทมาเราก็รู้แล้วแหละว่าวันไหนมันปล่อยอะไรบ้างพวกผมกับพี่จินไปถ่ายมาแล้ว ก็ตอนนี้ผมกับพี่จินก็รู้แล้วว่ามันอะไรปล่อยวันไหนบ้างแต่
เนย
เฮ้ย
แล้วเรามีชื่อ
จุ๊จุ๊ไว้ก่อน
ยังอะครับเพราะเพราะพวกเราก็เริ่มมีแฟนคลับเยอะมากขึ้นอย่างเงี้ยมี
ชื่อด้อมของ
แฟนคลับ
ของวงใช่ไหมครับ
ชื่อด้อม
วงมีหรือยัง
ผมคิดว่ามันน่าจะต้อง relate กับชื่อวงมากกว่า
ใช่
อ่าแล้วชื่อด้อมแฟนคลับเราตั้งให้ชื่อว่าอะไรคะ
อ๋อ
ชื่อวงมาเมื่อไหร่
ชื่อวงมาเมื่อไหร่ชื่อด้อมก็จะมาตามมาถ้าข้ามชื่อด้อมไปเดี๋ยวจะไม่รู้ชื่อวง
อ่า
เก่งมาก bro เก่งมาก
แต่ว่าชื่อด้อมคือเรามีแล้วในใจ
นิดนึงอาจจะมีแล้วกำลังกำลังประมวลผลอยู่
อักษรย่อ
อักษรย่อคืออะไร
อักษรย่อกอไก่
อะไรนำอะไรนำตัวอะไรนำโอ้ยแต่ละคน
ข้าวไก่ข้าวไข่ข้าว
ต้องถามพี่ยงนะครับเรื่องนี้
อ่าทำไมอ่ะพี่พี่ยงคาดโทษไว้หรอถ้าสมมติใครหลุดพี่ยงคาดโทษไหม
ไม่ไม่แต่แค่
เป็นไปตามกระบวนการ
ใช่
อาจารย์อยากให้พี่ยงมายืน
อยากให้พี่ยงยืนนี่
นี่แหละพี่ยงให้เรามาฝึกไง
แต่แต่แต่จะได้ดูได้ฟังกันในปีนี้
ครับ
แน่นอน
ใช่ครับ
ปีนี้อันนี้แน่นอนเลยนี่แน่นอน
ทุกอย่างภายในปีนี้ฮะ
เดือนเหลืออีกสองเดือนเองเหลืออีกสองเดือนเหลืออีกสองเดือน
เดือนหน้าเดือนอะไร
อีกสองเดือนก็หมดปีแล้วครับ
เดือนอีกสองเดือน
ไม่จะเป็นพรุ่งนี้หรือจะเป็นวันที่สามสิบเอ็ดธันวาก็ไม่มีใครรู้เหมือนกัน
ไม่ใช่สามสิบเอ็ดธันวาแบบห้าทุ่มห้าสิบเก้าเราปล่อยเนาะ
ก็เป็นไปได้
ผมผมบอกว่าภายในปีนี้ก็ก็เป็นไปได้เหมือนกันถูก
อ่ะก็อยู่ในข้อตกลง
ใช่ครับ
ภายในปีนี้
พอใกล้วันเรากดดันไหมเอาจริงๆถามว่ากดดันไหมเพราะว่าคนคนคาดหวังกับเราเยอะเหมือนกันสำหรับเจ็ดแปดเก้า
เอาจริงถามว่ากดดันไหมรู้สึกว่าไม่ได้กดดันขนาดนั้นครับ เพราะว่าพวกเราเหมือนกับสนุกไปกับงานกับการซ้อมมากกว่า เราก็แค่รู้สึกว่าแบบเออระหว่างการซ้อมเราสนุกเราทำมันให้ดี เราก็เชื่อว่าผลลัพธ์มันก็จะออกมาดีตามที่เราฝึกซ้อมไว้ครับผมก็เลยไม่ได้ไม่ได้มีความกดดันว่าแบบจะต้องจะต้องทำให้แบบดีขนาดนั้นจนทำให้พวกเราเครียดเองเราแค่แบบทำมันไปสนุกกับมัน
สนุกแล้วก็ enjoy กับการซ้อม
เรียกว่าพวกเราตื่นเต้นดีกว่ากับการที่จะได้แบบ
เปิดชื่อ
ใช่ได้แบบได้
เดบิวต์
ได้เดบิวต์ได้เดบิวต์ในฐานะศิลปินอะไรแบบนี้
เพราะว่าก่อนหน้านี้ในรายการพวกเราก็โดนเคี่ยวเข็ญพอสมควร แต่พอมาเป็นเพลงเดบิวต์ที่มันจะต้องออกมาขึ้น stage โชว์จริงๆแล้วเนี่ยโดนเคี่ยวเข็ญหนักขนาดไหน
หนักมากครับต้องบอกว่าหนักมาก
ใช่
ตารางตารางซ้อมสำหรับเดบิวต์มันก็เรียกว่ามีความละเอียดแล้วก็เยอะมากขึ้นจากตอนรายการอยู่ประมาณนึง
ในรายการมันอาจจะอาจจะมีความเครียดด้วยเพราะว่าเป็นการแข่งขันอะไรเงี้ยแต่มันแต่มันก็มีความสนุกไปในรายการก็แบบเราเจอเพื่อนทุกๆคนอะไรเงี้ยแต่ผมว่าเวลาซ้อมเรา เราพอเราแบบว่าเครียดๆอะไรเงี้ยแล้วเราอยู่กับเพื่อนอะมันทำให้แบบว่า ลืมความเครียดแล้วก็อยากซ้อมอยากอยากฝึกฝนต่อเพื่องานในอนาคตเหมือนกับตอนนี้เหมือนกัน
ตอนนี้
ก็ตอนนี้ไงตอนนี้หมายถึงว่าเผื่อใครเครียดก็มาคุยกันได้ไม่
อะไร
อะไรอ่ะ
นั่นแหละครับผมก็
ไปเรื่อยละ
ครับเราไปเรื่อยแล้วฮะตอนนี้
ทุกอย่างมันพร้อมหมดแล้วเนาะ
ครับ
ชื่อวงชื่อว่า
ชื่อวง
เฮ้ย
อ่า
ชื่อวงชื่อว่าทรงยศครับ
ให้ทุกคนไป
ด้อมสูงมากอันนั้น
ความเป็นไทย
น่าสนใจ
เอางี้ดีกว่าผมให้ทุกคนไปทายกันอีกดีกว่าว่าว่าคิดว่าเป็นชื่ออะไรผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าสามารถแบบว่าทายกันไปได้ถึงชื่อไหน
ใช่ผมผมอ่านอยู่ตลอดเลย
ใช่ผมติดตามอยู่นะตอนนี้
ผมติดตามอยู่ตลอด
มีถูกมาไหมที่เขาทายมา
เฮ้ย
มีป่ะมีป่ะมีป่ะ
มีป่ะ
มีป่ะ
เฮ้ยมีหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มันต้องมีรางวัลดิถ้าให้เขาไปเล่นกันในโซเชียลอ่ะ ให้อะไรอ่ะพวกเราจะให้ commit อะไรกับเขา
ให้รอยยิ้มอันแสนน่ารัก
อย่างเช่นแบบวิ่งรอบแบบวิ่งรอบห้ารอบสิบรอบอะไรเงี้ยถ้าทายชื่อถูกอะไรเงี้ย
อันนั้นเหมือนเป็นบทลงโทษมากกว่าป่ะครับ
เฮ้ยเป็นเป็น challenge
เป็น challenge อ่า
หรือหรือหรือว่าจะเอาไหมเพราะยังไงแฟนคลับก็เดาไม่ถูก
เฮ้ย
เฮ้ย
ว่าไปอย่าง
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เขาเดาถูก
ว่าไปก็ว่าไป
แล้วก็ว่าไปที่เขาพูด
คือถ้าเจอชื่อปุ๊บเปลี่ยนเลย
ชื่อเราเปลี่ยนชื่อไม่ใช้ชื่อนี้ละเปลี่ยนชื่อ
อ่ะฝากฝากฝากครับลูก
ฝาก ฝากติดตามพวกเราเลยนะ
ครับผมก็อ่าฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ ก็พวกเรากับอ่า OPPO Find N สาม Flip ครับผมตอนนี้ก็เรียกได้ว่ามีงานร่วมกันแล้วในอนาคตก็ขอให้ฝากติดตามพวกเราไปเรื่อยๆ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราในวันเดบิวต์ด้วยนะครับ
ครับผมครับ
เฮ้ย